สวัสดีครับผมโนแลนครับวันนี้อยู่ในเกม How to make a cup of tea นี่ครับผม ก็เป็นเกมสั้นๆ แบบสั้นปิดเลยก่อนที่ไปดูคลิปถัดไปนะผม เพราะว่าอาจจะมีให้เรียกน้ำย่อยให้ หายคิดถึงผมแล้วก็คิดถึงเสียงอันไพเราะของผม <laughs> ก็อาจจะไม่ใช่เกมน่ากลัวหรือเปล่าผมไม่รู้นะ อาจจะแม่งอาจจะซ่อนด้วยความสุดสองในก็ได้ แล้วก็เกมนี้ก็คือ สอนทำชาให้กับเรา แค่นั้นง่ายๆ สั้นๆ ง่ายๆ ไปเลยนะเพื่อนเพลง go โอเค ใส่เนย เอาไม่ให้ใส่น้ำเหรอ เอาต้มน้ำก่อน แล้วก็เอา tea bag โอเค put the tea bag into the cup โอเค เอาชาใส่แก้ว get the bottle อ๋อโอเค อ๋ออันนี้ bottle put the water in a cup โอเค ใส่ cup the tea อ๋อ คนคนคนกรกกรกผมไม่มั่นใจเลยทุกคน จริงๆจริงๆจริงๆผมกลัวไอ้ประตูนั้นมากเลยอะ จากสัญชาตญาณผมมันบอกว่า ประตูนั้น มันไม่ใช่อ่ะทุกคนคิดผมไหมมันไม่ใช่อ่ะประตูนั้นอ่ะ ผมกลัวมัน jump scare มากๆเลยวะ โอเค get sugar put sugar in the tea ว้าประตู put milk in cup โอเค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 คนคนคนให้เข้ากัน โคเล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  pick up the tea jump scare กู jump สกูกู jump กูสิ jump กู jump กูมาเลย jump กูมาเลย ไม่มีหรอ โอเคโอเค jump กู jump กูยกมือแล้ว jump กู jump กูเลย เอา อาหารหมา ต้มน้ำ get the tea bag ฮะ มันมาอยู่นี่ into the cup button มันมาอยู่ข้างล่างอ่ะ โอ้โห ทุกคน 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 ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่แน่แน่มันมาแน่ มันมาแน่ sugar sugar ก็เหี้ยแล้ว มันอาหารหมา โอ้ย นม หืมตาบาคน คน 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 โคเล โคเลให้เข้ากัน โอเค pick up the tea ถือแก้ว แล้วก็ leave the tea โอเค อะไรเนี่ย ฮะ tea water not time water ฮะ ทำไมแต่ละแก้วไม่เหมือนกันวะ โอ้โห มาเป็นกองเลยดอกนี้ into the cup เอ้า get โอเค เทใส่ คน คน โคเล โคเล ให้เข้ากัน โคเล โคเล remove the tea bag get the sugar เฮ้ย หมานี่ sugar ก็เหี้ยละ sugar หมา โอ้ย นมแตก โอเค แล้วก็คน ทำไมมันฐานต้มมันแปลกๆวะ มันแปลกขึ้นเรื่อยๆโอเค ไป ต่อไปอะไรอ่ะ ต่อไปให้กู วัด เปิดขวด The man being the rumble ถูกไม่ ทำไมกำลังนั่งที่นั่นอ่ะ สิครับ ใส่ดิครับ โอเค แล้วก็เอาเหยือก เทน้ำใส่แก้ว แล้วก็คน โอเค แล้วไงต่อ remove tea bag โอเค get sugar เอามึงนี่แหละ ใครมันกรีดร้องอะไรวะ โอเค คน โคเลโคเลให้เข้ากัน พี่เอาแก้วแล้วก็ไป ไปเลย ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วจริงๆ ตึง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  Get the โอเค เทน้ำใส่แก้ว แล้วก็คนแก้ว แล้วก็น้ำตาลใช่ไหม เอา remove ก่อน โอเค แล้วก็ get sugar แล้วก็ put sugar into the tea เออแล้วกระตุกอะไร โอ้โห มันไกลจังอะ เอานม <laughs> .jpeg จัด ภาพ .jpeg ไอชิบหาย ผม ขนลุกว่ะ ผมเสียวหลังว่ะ ดูหลังก่อนเลยกัน ไปแล้วจะเฮ้ย being me my tea เอา มี my tea อะไรอ่ะ เอาชาฉันคืนมานะ เหรอ เอาชามาให้ฉัน เหรอ สวัสดี
Why, thank you.
ทำไมอ่ะ ขอบคุณนะ เสียงกิน เสียง ดื่ม
That was the best cup of tea I've had in 5,000 years.
มันเป็นชาที่อร่อยสุดทั้งที่ 5,000 ปีเลย
While you're here, look at what I've been working on.
ไม่อยู่ที่นี่เหรอ ดูซิฉันทำอะไรอยู่ อะไร ฮะ ฮะ <laughs> How to ต้มชาให้ .jpeg กิน <laughs> How to ต้มชา .jpg <laughs> รู้ชื่อคลิปเลยคลิปนี้ งั้นรีบฝากกดติดตามและกดไลค์ในบ้านที่ใหม่ผม แล้วก็อย่าลืมไปต้มชาให้คนในครอบครัวคุณกินครับผม แล้วก็ see you เจอกันวันนี้ครับ let's go อย่าลืมกินข้าวอร่อยแล้วก็ love yourself ขอให้คุณสุขภาพดีนะผม เพราะว่าช่วงนี้อากาศแปรปรวนแล้วก็เจอกันครับผม goodbye vamos เจอกันครับผม let's go goodbye ครับ นั่นแหละ ที่ผมพูดอะที่คุณพูดก็มีเหตุผล